SLC Clinic โดยบริษัท Aesthetic Answer จำกัดสถาบันเสริมความงามครบวงจรชั้นนำที่ได้รับความเชื่อถือตรงตามมาตรฐานมากที่สุดของไทย ซึ่งมีมากกว่า ยี่สิบห้า สาขาทั่วประเทศ และเป็นผู้นำเทรนด์นวัตกรรมแห่งความงามของผิวพรรณด้านเทคโนโลยีแบบล้ำสมัย ร่วมกับบริษัท Quantum Healthcare Thailand จำกัด เพื่อแนะนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ด้านความงามที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยม Ultraformer เอ็ม พี ที และ Volnewmer ณ บริเวณลานโปรโมชั่นโซน บี ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลลาดพร้าวอีกด้วยล่ะค่ะ
ค่ะก็เซ็นทรัลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราผูกพันกันมากนะคะ สาขาส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ SLC เนี่ยจะอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นเซ็นทรัลสาขาแรกที่เรามาเปิด ตอนนี้ก็คือโอกาสดีเลยค่ะ ในทุกๆ portfolio ของ SLC อะค่ะ ก็คือทั้ง SLC Clinic นะคะซีลีนแล้วก็ Hair Clinic เนี่ยก็ได้มาเปิดครบที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็เป็นโอกาสดีมากเราก็ได้วันที่จัดงาน ซึ่งเราไม่ได้จัดงานมานานมากสักประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะเราก็จะจัดงานใหญ่นิดนึงค่ะ Quantum Healthcare Thailand นะคะก็ร่วมมือกับเรานะคะในการประกาศนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้คนไทยคนไทยเนี่ยค่ะก็มีผิวยกกระชับโดยที่ไม่เจ็บนะคะ ประสิทธิภาพดีราคาไม่แพงอ่ะเข้าเมืองไทยสักประมาณเกือบเกือบปีแล้วค่ะก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดี แต่ว่าเราก็อยากจะกระจายสิ่งดีๆ เหล่านี้ไปอีกในในการที่แนะนำซึ่งปลายปีนี้น่าจะมีพรีเซนเตอร์ที่เปิดตัวด้วยนะคะ ก็คือคุณคิมซูยอนนะคะ
ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าตอนนี้ตลาดยกกระชับเนี่ยค่อนข้างเป็นตลาดที่เป็นเทรนด์แล้วก็ได้รับความนิยมมาก เครื่องมือของเราเนี่ยก็เลยจะเน้นในส่วนของเอ่อ Volumer ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง Volumer ก็จะได้เรื่องของเอ่อเป็น Gold Technology อาร์ เอฟ Monopolar อาร์ เอฟ ตัวใหม่นะคะ ไม่เจ็บ แล้วก็สามารถทำเห็นผลทันที แล้วก็ทำให้ทุกคนที่ได้ลองเนี่ยประทับใจ คนที่มีปัญหาเรื่องคุณภาพผิวไม่ดีเนี่ยก็ดีขึ้น ในส่วนของการที่เราได้คิมซูยอนเข้ามาเนี่ยนะคะ จะเห็นได้จากว่าพอเราประกาศเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บ ตัวเครื่องเราเนี่ยขายได้จำนวนถึงร้อยตัวภายในไม่กี่เดือน ก็คือภายในหกเดือนเลย แล้วก็คาดว่าตัวนี้จะมากระตุ้นตลาดทำให้ตลาดโตมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระตุ้นให้ยอดขายที่ของบริษัทเราเนี่ยค่ะที่ตั้ง target ไว้น่าจะ growth ขึ้นไปอีกค่ะ
ได้ร่วมงานกับ SLC มา ห้า ปีแล้วนะคะ สิ่งที่ต้าเห็นเลยก็คือความทุ่มเทของคุณหมอดา คุณหมอดาเนี่ยจะทุ่มเทมากก็จะเน้นหานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตัวอะไรดีเนี่ยจะมีที่แรกเลยก็คือที่ SLC เลยต้าก็จะเห็นความทุ่มเทของคุณหมอมาตลอดนะคะ แล้วก็ตัวลิต้าก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มาใช้บริการตลอดระยะเวลา ห้า ปีเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าโหที่นี่ professional มาก ดีมาก บริการดี เครื่องดี คุณหมอเก่งทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
จริงๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองบริษัทด้วยค่ะมินว่า SLC ก็เป็นเอ่อคลินิกที่ได้รับความนิยมจากคนไทยอยู่แล้ว รวมถึงเครื่องมือเนี่ยก็ต้องเลือกเครื่องมือที่ไว้วางใจแล้วก็ใช้ได้อย่างสำหรับมินมินก็รู้สึกว่าเครื่องมือที่ไม่เจ็บแล้วช่วยยกกระชับก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราแล้วมินว่าคนทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันค่ะ
เหมือนพี่เหมือนพี่มินเลยคือลี่เป็นคนที่แบบว่าอินกับนวัตกรรม และยิ่งแบบ SLC เขา always แบบว่ามีนวัตกรรมดีๆและเครื่องไม้เครื่องมือเขาดีมากๆอยู่แล้วค่ะก็ congrats นะคะก็ ไปใช้บริการได้
สมัยนี้เนาะเราเราจะสวยเป็นเรื่องง่ายมาก <laughs> เรามีนวัตกรรมดีๆแบบนี้ให้จากทาง SLC นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ผมมาร่วมงานวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานด้วยแล้วก็โอ้โหอลังการมากเดินออกมานี่คือ โอ้โหแบบใหญ่มากๆเลยนะฮะยังไงก็ไปใช้บริการกันเยอะนะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับก็
ใช่ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เชิญเราสองคนมาร่วมงานนี้ครับจริงๆนี่เป็นงานครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากคลินิก SLC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ค่ะก็ฝาก SLC Clinic เป็นคลินิกในอ้อมใจของทุกคนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือ SLC เนี่ยเราได้รางวัลจาก Marketeer เป็น Number One Brand นะสองปีซ้อนแล้ว ซึ่งเราก็คาดหวังว่าเราจะได้รับความชื่นชมและนิยมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นทีมแพทย์นะคะเราก็อยากจะ มี commitment ในเรื่องของการสรรหาสิ่งที่ดีอย่างนี้นี่แหละไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การบริการและคุณภาพไปเรื่อยๆ ให้กับคนไทยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ